สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio กันอีกเช่นเคยและเป็นการเริ่มต้นของโคนันปีที่สี่ในตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองถึงตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่หากใครที่รอคลิปโคนันช่องเราก็มีช่องการดูอีกสองช่องทางอย่าง TikTok และ Facebook TTK Studio ขอให้เพื่อนทุกคนนั้นช่วยกันติดตามเพจของเราให้ครบ หนึ่งพัน คนและเราจะมาแจกของรางวัลกันและทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่โมริและโคนันได้พารันและโซโนโกะนั้นมางานของคนรักมายากลที่รู้จักกันทางโลกของอินเทอร์เน็ตซึ่งทางไปบ้านพักนั้นก็ไม่สามารถขับรถเข้าไปได้จึงต้องเดินด้วยทางเท้าจนมาถึงบ้านพักก็จะมีคุณทานากะฉายานามแฝงในอินเทอร์เน็ตก็คือเด็กต้มตุ๋นคุณฮามาโนะฉายาบันนี่ล่องหนคุณคุโรตะนามแฝงอิลูชันคุณอาระนามแฝงนักแปลงเสียงปากหนักคุณซึงามะถูกจ้างมาทำงานพิเศษที่นี่หรือเรียกว่าเป็นเบนั่นเองคุณไดอิโตนามแฝงเลดแฮริง ซึ่งโมริกับโคนันก็ไม่ได้อยู่ร่วมงานนี้เพราะโคนันนั้นเป็นหวัดจึงต้องกลับบ้านไปคนที่ยังมาไม่ถึงงานนี้ก็จะมีนามแฝงที่ชื่อเจ้าแห่งกลที่เป็นผู้ดูแลงานนี้กับอีกคนที่มีนามแฝงว่านักมายากลเงาทุกคนจึงลองโทรหาเจ้าแห่งกลโดยที่ไม่รู้ว่าผู้จัดงานหรือเจ้าแห่งกลนั้นได้นอนเป็นศพไปแล้วทุกคนจึงแยกย้ายกันไปเตรียมของเริ่มงานคุณอาระกับคุณซึงามะนั้นจะไปเตรียมอาหารที่เหลือจะไปเตรียมที่นอน ตัดมาที่โมริและโคนันที่กำลังกลับบ้านซึ่งอยู่ดีๆโมริก็ได้เปิดฟังข่าวแก้เบื่อและก็ได้มีข่าวของคุณนิชิยามะที่ได้ตายลงโดยคอมพิวเตอร์นั้นมีข้อความที่เขียนไว้ว่านี่คือรายที่หนึ่งนักมายากลเงาทำให้โคนันกับโมริรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับงานที่รันและโซโนโกะไปทำให้โมริและโคนันนั้นมุ่งหน้ากลับไปที่บ้านพักแต่มันก็ได้สายไปแล้วเพราะสะพานไม้ที่เป็นทางเดียวที่สามารถไปบ้านพักได้กำลังถูกไหม้จากเปลวเพลิงทำให้ไม่สามารถไปต่อได้แต่โคนันก็ได้วิ่งผ่ากองไฟที่กำลังไหม้เข้าไปก่อนที่สะพานนั้นจะได้ขาดลงตัดมาที่บ้านพักที่อยู่ดีๆสัญญาณโทรศัพท์ก็ได้ถูกตัดรันที่ลางไม่ดีจึงได้เปิดประตูหน้าบ้านออกมาก่อนจะได้พบโคนันที่นอนสลบอยู่และได้บอกรันกับทุกคนให้หนีไปก่อนที่โคนันนั้นจะสลบไปอีกรอบส่วนทางด้านโมริก็ได้ติดต่อสารวัตรเมงูเระแต่สารวัตรนั้นก็ไม่สามารถเดินทางไปที่บ้านพักได้จนกว่าจะถึงเช้าเพราะไม่มีเส้นทางอื่นที่สามารถไปบ้านพักได้จึงต้องใช้ฮอแต่ในการใช้ฮอในตอนกลางคืนนั้นมันอันตรายมากและสามารถทำให้ฮอนั้นเสียหายได้ตัดมาที่ทุกคนที่ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการตายของผู้จัดงานทุกคนจึงเสนอว่าน่าจะมีผู้นำแทนโดยคุณฮามาโนะนั้นจะใช้วิธีมายากลในการเลือกผู้นำโดยการปิดตาของโซโนโกะให้คุณทานากะนั้นเขียนชื่อทุกคนลงไป และให้โซโนโกะที่ถูกปิดตานั้นเขียนสัญลักษณ์วงกลมสามเหลี่ยมและกากบาทลงไปในแผ่นไหนก็ได้สามแผ่นซึ่งคนที่ถูกเขียนด้วยวงกลมก็จะเป็นผู้นำกากบาทนั้นจะเป็นฝ่ายบันเทิงที่ต้องคอยหาการแสดงให้ทุกคนดูสามเหลี่ยมก็คือคนที่จะต้องไปต้มน้ำให้ทุกคนอาบกระดาษนั้นได้ถูกนำไปเรียงบนโต๊ะแบบไม่มีใครเห็นจากนั้นคุณฮามาโนะก็ได้ทายว่ามีใครบ้างที่ถูกเขียนซึ่งเขาก็ได้ทายถูกไปถึงสองคนโดยทายถูกว่าคุณคุโรตะนั้นจะได้เป็นผู้นำคนที่จะไปต้มน้ำก็คือคุณทานากะแต่เขาก็ได้ทายผิดที่บอกว่าคุณอิโต้นั้นจะได้เป็นฝ่ายบันเทิงแต่ที่จริงแล้วกลับเป็นคุณฮามาโนะต่างหากหรือนั่นก็คือตัวเขาเองทำให้คุณฮามาโนะนั้นจึงต้องขอตัวไปที่ห้องเพื่อคิดการแสดงให้ทุกคนชมในคืนนี้ซึ่งทุกคนก็ได้แยกย้ายกันไปช่วยเตรียมงานจนมาถึงเวลาเริ่มงานก็ได้พูดคุยกันถึงอีกสองคนที่ยังไม่มาก็คือเจ้าแห่งกลกับนักมายากลเงาที่ทั้งคู่นั้นไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ก่อนที่โคนันที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาจะได้บอกว่าเจ้าแห่งกลนั้นได้ถูกฆ่าไปแล้วที่บ้านพักของเขาและทุกคนที่นี่ก็ตกอยู่ในอันตรายเพราะในจอคอมพิวเตอร์ของเจ้าแห่งกลนั้นมีข้อความที่เขียนว่านี่คือรายที่หนึ่งนักมายากลเงาทุกคนจึงไปหาคุณฮามาโนะเพื่อให้เขาได้รู้เรื่องนี้ แต่เขานั้นก็ไม่อยู่ที่ห้องแถมหน้าต่างก็ถูกเปิดออก เมื่อมองออกไปด้านนอกก็ได้พบคุณฮามาโนะที่นอนอยู่ท่ามกลางหิมะซึ่งคุณอิโต้ที่เป็นหมอจึงเข้าไปตรวจสอบก็ได้พบว่าคุณฮามาโนะนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งศพนั้นก็ห่างจากตัวบ้านมากกว่าสิบเมตรรอบศพนั้นมันมีรอยเท้าแม้แต่รอยเดียวนอกจากรอยเท้าของคุณอิโต้ที่วิ่งเข้าไปดูศพมันคือคดีฆาตกรรมที่เป็นไปไม่ได้และคนธรรมดานั้นก็ไม่สามารถทำได้เช่นกันนอกจากจะมีปีกที่สามารถบินลงมาที่นี่ได้และสาเหตุการตายของคุณฮามาโนะก็คือการถูกรัดคอและคนร้ายนั้นอาจจะอยู่แถวนี้ที่อาจเป็นนักมายากลเงาที่ซ่อนอยู่แถวนี้ก็ได้เพราะในหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็มีเขียนข้อความถึงนักมายากลเงาอยู่ด้วยซึ่งทุกคนก็ต้องถูกขังอยู่ในบ้านพักนี้เพราะสะพานแขวนได้ถูกเผาทิ้งไปแล้วเรียบร้อยแถมโทรศัพท์ก็ถูกตัดกลับมาที่โมริที่สารวัตรได้บอกว่ารู้ตัวตนของนักมายากลเงาแล้วเขาเป็นสมาชิกของคนรักมายากลแต่เขานั้นได้เลิกเล่นอินเทอร์เน็ตไปสองปีแล้วก็แปลว่ามีคนแอบใช้ ไอ ดี ของเขาโดยที่เจ้าของไม่รู้ตัว นอกจากนั้นหนึ่งในคนที่อยู่ในบ้านพักนั้นก็มีคนลึกลับอยู่หนึ่งคนที่ใช้ ไอ ดี ปริศนาปะปนอยู่กับพวกรันและโซโนโกะด้วยตัดมาที่ลานที่พูดคุยกันเรื่องการทะเลาะของนักมายากลเงาที่เกี่ยวกับนักมายากลอาวุโสคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงที่มีฉายาว่าเจ้าแห่งกลหนีที่ตายไปแล้วเมื่อหนึ่งเดือนก่อนซึ่งเขานั้นได้เสียชีวิตในการแสดงซึ่งหลังจากเขาตายนักมายากลเงาก็ได้พิมพ์ในกลุ่มว่าที่เขาต้องตายก็เพราะพวกแกเพราะเมื่อครึ่งปีก่อนนั้นเคยมีการคุยในกลุ่มว่านักมายากลอาวุโสคนนั้นได้แสดงแต่กลเก่าๆซึ่งเจ้าตัวนั้นอาจแฝงอยู่ในกลุ่มก็ได้และเมื่อเห็นข้อความนี้ เขาจึงคิดจะแสดงกลใหม่จนตัวเองต้องตายในการแสดงซึ่งนักมายากลเงาเขาอาจเป็นคนร้ายก็ได้ที่ชื่นชอบนักมายากลอาวุโสคนนั้นจากนั้นคุณธนากะที่รู้สึกหนาวก็ได้ชวนทุกคนนั้นไปเอาเสื้อกันหนาวที่ห้องเมื่อมาถึงห้องคุณธนากะก็ได้หยิบเสื้อออกมาแต่ก็ได้มีเสียงกระจกแตกพร้อมกับลูกดอกที่พุ่งมาจากนั้นคุณธนากะก็ได้เปิดประตูกระจกดูก็ได้มีเสียงกระจกแตกจากด้านล่างที่เป็นห้องน้ำที่มีคนยิงลูกดอกใส่เข้ามาจนปักที่กระจก คุณธนากะที่โมโหจึงคิดจะไล่ล่าคนร้ายในป่าซึ่งในป่านั้นก็เต็มไปด้วยรอยเท้าที่คาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายก่อนที่โซโนโกะและคุณธนากะนั้นจะได้ลื่นล้มจากหิมะที่ลื่นมากๆก่อนจะพบหน้าไม้ที่คนร้ายทิ้งไว้ส่วนโคนันที่สำรวจก็ได้พบรูที่ต้นไม้โคนันจึงอยากรู้เหตุการณ์ทั้งหมดในตอนที่คุณฮามาโนะตายที่เขานั้นเก็บตัวอยู่ในห้องตอนนั้นคุณอิโต้กับคุณคุโรตะได้จัดอาหารอยู่ในห้องอาหารคุณซึงามะทำอาหารอยู่ รันกับโซโนโกะนั้นดูอาการของโคนันที่สลบอยู่ คุณอาระนั้นไปเอาไวน์ในห้องเก็บของคุณธนากะไปต้มน้ำให้ทุกคนอาบซึ่งใช้เวลา เจ็ดถึงแปด นาทีโคนันจึงสำรวจที่ห้องเก็บไวน์กับเตาต้มน้ำซึ่งบนหลังคาของเตาต้มน้ำนั้นก็สามารถปีนไปที่ชั้นสองได้ส่วนห้องของคุณธนากะนั้นที่ถูกยิงลูกดอกก็ตรงกับห้องน้ำพอดีซึ่งโคนันที่สำรวจก็รู้วิธีที่คนร้ายใช้แต่ก็ยังเหลือฆาตกรรมที่เป็นไปไม่ได้ที่คนร้ายทำยังไงถึงนำศพไปไว้กลางหิมะโล่งๆได้โดยไม่มีรอยเท้าสักรอยแต่จากโลโก้ขวดไวน์ที่โคนันเห็นก็ทำให้โคนันนั้นสามารถไขปริศนาได้และรู้ว่าคนร้ายคือใครขณะที่ทุกคนนั้นอยู่รวมกันก็ได้มีเสียงโคนันที่ดังขึ้นจากชั้นสองที่เมื่อวิ่งไปดูก็พบกระจกที่แตกพร้อมกับหน้าไม้ที่พุ่งเข้ามา จากนั้นโคนันก็ได้วิ่งเข้าไปในป่าทุกคนจึงได้วิ่งไล่ตามก่อนที่โคนันนั้นจะยิงยาสลบใส่โซโนโกะเพื่อไขคดีก่อนจะให้รันนั้นเอาหน้าไม้ไปที่ห้องของคุณฮามาโนะและจะแสดงวิธีที่คนร้ายใช้ในการฆาตกรรมครั้งนี้เริ่มจากเจาะรูที่ปลายลูกดอกและคล้องเชือกจากนั้นก็เอาเชือกมาร้อยจากนั้นก็นำปลายสองเส้นมาผูกที่ระเบียงและยิงไปที่ต้นไม้ ขณะที่รันกำลังยิงคุณอีโต้ก็ได้มาขอยิงแทนเพราะเขานั้นเป็นผู้ชายและอาจเชี่ยวชาญมากกว่ารันเมื่อยิงครบทุกดอกเชือกนั้นก็จะถูกกางออกในรูปแบบของใบเรือจากนั้นก็เอาผ้าปูที่นอนมาใช้แทนศพและร้อยเข้ากับเชือกและปล่อยลงมา และมันก็จะตกลงกลางหิมะพอดีและวิธีที่ทำให้เชือกหายไปก็คือตัดเชือกที่ริมระเบียงออกและยิงลูกดอกที่มัดเชือกไว้และเมื่อเชือกถูกดึงก็จะหายเข้าไปในป่าและที่ต้องเผาสะพานและตัดสายโทรศัพท์ก็เพื่อจะได้มีเวลาเก็บลูกดอกที่ติดอยู่ในต้นไม้ก่อนที่ตำรวจจะมาถึง คนร้ายก็คือคุณธนากะ ซึ่งคุณธนากะก็ปฏิเสธ เพราะเธอนั้นก็ถูกคนร้ายยิงในห้องที่มีรันเป็นพยาน โซโนโกะจึงบอกว่าคุณธนากะนั้นต้องการหลุดพ้นจากผู้ต้องสงสัย และกลายเป็นคนถูกจ้องทำร้ายแทน และมันจะทำให้ไม่มีใครสงสัยในตัวเธอ ซึ่งวิธีที่เธอใช้ก็คือ การยิงลวดเย็บกระดาษไว้ที่ผนังกับเชือก และก็ที่ประตูระเบียง จากนั้นก็ได้นำตุ้มน้ำหนักมาคล้องไว้ ส่วนเชือกที่เหลือก็ไว้ตรงระเบียง และลากเข้ามาในห้องของคุณธนากะ และแกล้งทำไปหยิบเสื้อกันหนาว และตัดเชือกออก ลูกตุ้มก็จะตีที่กระจกจนแตกอัตโนมัติ เมื่อกระจกแตก เธอก็ได้ยิงหน้าไม้ไปที่ผนัง ทำให้ดูเหมือนว่าคนร้ายนั้นยิงออกมาจากทางด้านนอก จากนั้นก็ได้เปิดประตูกระจก ทำให้ลูกตุ้มที่ขัดไว้อีกอันกระแทกกับกระจกหน้าต่างด้านล่างของอีกห้อง ซึ่งอยู่ตรงกับห้องของคุณธนากะ ส่วนลูกดอกนั้นก็ยิงไว้แล้วล่วงหน้า และจังหวะที่รันวิ่งลงไปดูห้องน้ำก็เก็บอุปกรณ์ทั้งหมด ส่วนตอนที่วิ่งไปข้างนอกก็ได้ทิ้งหน้าไม้ไว้ และดึงลูกดอกออกมาเพื่อเก็บหลักฐาน ซึ่งลูกดอกนั้นก็มีปลายเชือกอยู่ และเป็นลูกดอกเดียวกันที่นำศพเอาไว้กลางหิมะ และที่เธอล้มก็ไม่ได้เพราะลื่น แต่เป็นเพราะดึงลูกดอกออกมา แต่คุณธนากะที่ต้มน้ำอยู่ก็เป็นหลักฐานชั้นดี เพราะต้องใช้เวลาในการต้มน้ำทำให้เธอไม่มีเวลาในการฆ่าผู้ตาย เว้นแต่คุณธนากะนั้นจะต้มน้ำไว้ล่วงหน้า ที่โซโนโกะขีดสามเหลี่ยมนั้นที่เป็นชื่อของคุณธนากะนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นมายากลที่คุณธนากะนั้นเป็นหน้าไม้ให้กับคุณฮามาโนะ ที่จะแสดงกลนี้ ซึ่งคุณธนากะนั้นรู้อยู่แล้วว่าใครจะได้ตำแหน่งอะไร ก็คือนำกระดาษมาเขียนรูปวงกลมสามเหลี่ยม X ไว้ล่วงหน้า จากนั้นคุณธนากะก็จะเขียนชื่อทับลงไป ตรงตำแหน่งที่ต้องการที่เตรียมไว้กับคุณฮามาโนะ ซึ่งโซโนโกะก็ถูกปิดตาและเขียนสัญลักษณ์ที่แท้จริงแล้วปากกานั้นเขียนไม่ติด ซึ่งคุณธนากะก็รู้อยู่แล้วว่าเธอจะได้ต้มน้ำ เธอก็ได้ต้มมันไว้ล่วงหน้า และปีนหน้าต่าง จากนั้นก็ได้ฆ่าคุณฮามาโนะและสร้างฆาตกรรมที่เป็นไปไม่ได้ขึ้นมา หลักฐานที่จะมัดตัวเธอก็ยังอยู่ในตัวของเธอ ในรองเท้าบูทที่ซ่อนลูกดอกเอาไว้ ส่วนนามแฝงนักมายากลเงา ก็คงเป็นแค่แพะรับบาปในคดีนี้ที่เธอสร้างขึ้นมาทำให้คุณธนากะสารภาพว่าเธอก็คือหลานสาวของนักมายากลอาวุโสคนนั้น คุณตาเธอใช้ ไอ ดี ของเธอในการพูดคุยกับทุกคน โดยใช้นามแฝงว่าเด็กต้มตุ๋น คุณธนากะก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี้จากบันทึกของคุณตาที่ตายไป ทำให้เธอรู้ว่าคุณตาคิดจะแสดงมายากลนี้จากในแชทของนักมายากลจนต้องตาย หลังจากคุณตาตาย คุณฮามาโนะกับผู้จัดงานก็ได้พูดคุยกันแบบเยาะเย้ยคุณตาที่ตายไปในการแสดง แต่ก็มีอยู่คนหนึ่งที่รู้อยู่แล้วว่าเด็กต้มตุ๋นก็คือคุณตา และเขาก็คือคุณอีโต้ เพราะในก่อนวันที่คุณตาแสดง คุณอีโต้ก็ได้ส่ง message มาเพื่อให้กำลังใจ ก่อนที่โซโนโกะจะบอกว่าตัวจริงของคุณอีโต้ก็คือนักมายากล และชื่อของเขาก็คือโดอิโต้คาซึกิ ถ้านำมาเรียงกันใหม่ก็จะได้คำว่าจอมโจรคิด ที่เขาได้มาที่นี่ก็เพราะคุณตาของคุณทานากะนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ทำไมยังมีคนเล่นแชทของเด็กต้มตุ๋นอยู่อีก ก่อนที่จอมโจรคิดนั้นจะหนีไป เพราะหมดธุระที่นี่แล้ว แล้วก็จบคดีฆาตกรรมคนรักมายากลสามตอนรวด ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย และอย่าลืมว่าเรามีเพจ Facebook กับ TikTok กันแล้ว ขอให้เพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วย และวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ